สวัสดีครับ เพื่อนชาว YouTube ทุกท่านที่ติดตามในช่อง YouTube วันนี้ ผมช่อง YouTube มิสเตอร์วุฒิวัฒน์วันนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ หรือสโลแกนว่าผู้ช่วยวัน ผู้ช่วยไทยบ้านทำงานท้องที่นะครับ วันนี้ พามาดูนายช่าง นะครับ สร้าง แล้วก็เป็น ธรรมจักรนะครับหนึ่งเดียวในโลก ก็ว่าได้นะครับ ของนายช่างจาก โคราชนะครับช่างเบิ้ม นี่ครับเป็นการแกะของนายช่างนะครับ ซึ่งในรถพระธรรมไหมครับ <laughs> พระธรรมจริงๆครับนี่ ครับ ออกแบบ ท่านอาจารย์ เกิลนะครับ ก็มา ออกแบบเรื่องของตัวหนังสือนะครับ นายช่างเบิ้มจากโคราชนะครับนี่ การแกะ ใช้เวลา นายช่างใช้ใช้เวลาเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ สี่เดือนหรือยัง
สี่เดือนแล้ว
โอ้สี่เดือนนะครับสี่เดือนสี่เดือนครับ นายช่างบอกว่าตั้งแต่ทำมานี่คือ หนึ่งเดียวในโลกจริงๆไม่เคยมี เอ่อที่ไหนทำมาก่อนนะครับ นี่คือเป็นส่วน ชิ้นงานแรกเป็นฐานนะครับ เป็นฐาน เป็นฐานของธรรมจักรนะครับ มีทั้งหมดสามชิ้นส่วน นะครับสามชิ้นส่วน การออกแบบลายต่างๆเนี่ยครับสุดยอดครับ ตัวนี้ก็หนักประมาณสิบตันได้ครับ สิบตันได้นะครับนี่ได้ช่าง นะครับการแกะ ใช้เวลา ยาวนานเหมือนกันนะครับนี่ ก็จะมีการติดตั้งแท่นของ ธรรมจักรในวันที่สิบห้าสิงหานะครับ นะครับ จะมีการติดตั้ง นายช่างก็ บอกว่าเสร็จทันเสร็จทันตามเวลาแน่นอน นะครับ
ต้องบำเพ็ญสู้ตัวนี้เลย ทำเป็น ขนาดนั้นนะ สุดเลย เครื่องซื้อ ต้มตำอีสานใต้อืม
ครับนี่ เป็นชื่อ
ไม่เคยไม่
เอ่อของมหาเจดีย์นะครับ มหาเจดีย์บูรพาจารย์นะครับ ชื่อก็คือ มหาเจดีย์วิบูลย์ปัญญาเจติยานุสรณ์นะครับนี่ เป็นแผ่นล่างสุด ในช่าง จากโคราชนี่ทำมามาเยอะครับทำมาเยอะ
ผิดมาเยอะ
ครับ ทำมาเยอะครับ ลวดลายในการตั้งนี่ผมเชื่อเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบห้าเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพา ดูในการติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็วันที่ ของเดือนสิงหาแล้วเนาะวันที่วันที่ห้าแล้วครับวันนี้วันที่ห้า สิงหา ในช่าง ท่านก็ ใช้การ อันนี้ยังไม่ได้ขัดเกลาเท่าไหร่นะครับนี่
นั่นเลย จะก็อาเพิ่มให้ให้ชอบเรียนหน่อย เออดอล
นี่เป็นชิ้นส่วนที่สามนะครับที่จะตั้ง ด้านบนนะครับ ที่ผ่านมาก็เป็นชิ้นส่วนของ เอ่อชิ้นส่วนแรกนะครับ ชิ้นส่วนที่สองนี่ผมก็ได้นั่นแล้วเดี๋ยวยังไง วันที่สิบห้านะครับ จะไม่เห็นการติดตั้ง ทั้งหมดนี่รวมสามชิ้นเนี่ยหนักประมาณ ยี่สิบตันกว่าเกือบสามสิบตันนะครับโอ้ใหญ่มากใหญ่มาก มองมองงี้ว่าว่าไม่ใหญ่ครับแต่ถ้าท่านไม่เห็นแล้วก็ ใหญ่มาก นี่ครับที่ว่าน้ำหนัก <laughs> เป็นยี่สิบสามสิบตันเนี่ยครับเนี่ยครับ หิน มาจากหินหินหินนี้มาจากไหนนายช่างสระบุรี
คิว
เออนายช่าง
โลโลโลไทยคิว
นายช่างครับนี่หินนี้มาจากไหนครับนี่
สีคิ้ว สีคิ้ว
อ๋อสีคิ้วจากโคราชนะครับโอ้
จาก ของ
เฉพาะ
ของไทย
นี่
ลำตะคอง
อ๋อจากลำตะคองนะครับนี่คือ หินนี่มาจากโคราชนายช่างนี่มาจากโคราชนะครับนี่ นายช่างนี่ ทำ นายช่างทำทำเรื่องของการแกะแกะแกะแบบนี้มากี่ปีแล้วครับนี่
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีนะครับนี่ แล้วนายช่างบอกว่านี่คือ
หนึ่งเดียว
ชิ้นเดียวหนึ่งเดียวในโลก <laughs> หนึ่งเดียวในโลกครับไม่ใช่หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ
หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ลายเยอะ แบบนี้มีลาย
หนึ่งเดียวในโลกที่ไม่เคยออกแบบแบบนี้มาเลย
ใช่
นะครับนายช่างบอกว่านี่คือสิ่ง ที่ทำมาเนี่ยก็คือการันตีได้ว่าหนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะครับ
อันนี้พระธรรม
อ่าดีรถพระธรรมครับ <laughs> ได้ช่างบอกว่าพระธรรม
อันนี้พระธรรม งานนี้พระธรรม
ครับ งานนี้พระธรรมครับก็คือ
พระธรรม
รถของพระธรรมจริงๆ
ถ้าหยุดเมื่อไรมันไม่ได้ทำ
<laughs> ครับก็คือนี่ผลงานของ
ผลงานนี้พระธรรม
ของวัดบ้านกรวดนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็ถ้ามา จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาชม
มณฑป
แล้วก็มากราบหลวงปู่ผาดนะครับมาดูมหาเจดีย์บูรพาจารย์นะครับ
นี่คือมหาเจดีย์ มณฑป
นี่ส่วนมหาเจดีย์ก็ก่อสร้าง ก่อสร้างมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วครับนะครับนี่ครับ มหาเจดีย์บูรพาจารย์ นะครับ ชื่อเต็มๆก็ตามที่นายช่างเขา ได้แกะสลักนะครับชื่อ มหาเจดีย์วิบูลย์ปัญญาเจติยานุสรณ์ นะครับ ผ่านไปผ่านมาจังหวัดบุรีรัมย์ก็ขอเรียนเชิญนะครับมา แวะเที่ยวชมนะครับ วัฒนธรรมหรือว่าแหล่ง ท่องเที่ยวของอำเภอบ้านกรวดนะครับก็ขอเรียนเชิญ นะครับ นี่จะเป็นซุ้มประตูทางเข้านะครับนี่ ของ มหาเจดีย์นะครับ ด้านล่างนี้ถ้าเกิดขึ้นไปก็จะเป็นของชั้นสอง นะครับ เป็นของชิ้นส่วนของชั้นสอง นะครับนี่ ด้านล่างนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีการ ทำเป็นพิพิธภัณฑ์หลายอย่างนะครับ ครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูชั้นสองนะครับชั้นสองนี่ เสร็จเรียบร้อยเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นบันไดทางขึ้นของ มหาเจดีย์ของชั้นสองนะครับ นะประตูไม้ก็จะเป็น แกะสลัก นะครับ นี่เป็นประตูนะครับ ที่จะขึ้นชั้นสอง ครับนี่ บันไดทางขึ้นนะครับเดี๋ยว ผมพาชมด้านในของชั้นสอง ที่ว่าเสร็จ แล้วประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับอาจจะมืดหน่อย นี่ครับ ของชั้นสอง ในช่างแรกก็ นี่ครับ ในช่างของอำเภอบ้านกรวดแท้ๆเลยครับนี่ครับ ท่านในช่าง นี่นะครับ การติดตั้งก่อสร้าง ด้านบนของชั้นสองที่ว่าเหลือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือส่วนของ ด้านของที่ติดตั้ง ของพระสงฆ์นะครับ ด้าน ของ พื้นล่างก็เรียบร้อยแล้ว ด้านบนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ สถานที่แห่งนี้มหาเจดีย์บูรพาจารย์วิบูลย์ปัญญาเจติยานุสรณ์นี่ก็จะ ใช้ เป็นส่วน หนึ่งของวัดบ้านกรวดที่ ได้ดำเนินการ ทุกอย่าง สวยงามมากครับนี่ นี่ขนาดไม่เปิดไฟนะครับไม่เปิดไฟ ถ้าเปิดไฟแล้วจะสวยงามมากกว่านี้อีก เอ๊ะในช่างในช่างนี่ทำทำทำกี่ปีแล้วครับนี่ เฉพาะส่วนส่วนนี้ครับ
สองปี
สองปี นี่ครับนายช่างบอกว่าสองปีนะครับ เอ่อด้วยการที่เป็นเป็นไม้เป็นไม้ล้วนๆนะครับนี่ เป็นไม้ล้วนๆนะครับ
เอออันนี้ส่วนผสมหมดนี้
อ่า
ไม่ใช่เฉพาะสนะสงฆ์สนะสงฆ์มี
อ่าที่ที่ที่เป็นอาสนะสงฆ์นี้ก็คือใช้เป็นส่วนของไม้ที่ที่นายช่างแกะเองอะไรเองทุกอย่างใช่ไหมครับ นี่นายช่างก็เป็นคนอำเภอบ้านกรวดโดยแท้นะครับศิษย์ของหลวงปู่ผาดนี่แหละครับ นายช่างบอกว่าตั้งแต่นั่นมานี่ตั้งแต่เล็กจนโตมาก็ นะครับมา บวชเรียนอยู่ที่นี่ด้วยอะไรด้วยนะครับมาทำงานช่วยกับวัดเนี่ยครับ วันนี้นายช่างจะทำอะไรต่อครับนี่
จะ
ผสม
ทำระเบียง
อันนี้ผสมเพื่อเพื่อที่จะทำอะไรครับนี่
อุดรู
อุดรูนะครับนี่ นายช่างบอกว่าทำเพื่อที่จะอุดรู ก็เหลือ ส่วนน้อยส่วนน้อยมากครับก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับที่ชั้นสองจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ อันนี้เป็นที่อาสนะสงฆ์เนี่ยครับ เปิดหน้าต่างจาก <laughs> ชั้นสอง นายช่างแกะสลักฝั่งนั้น ว่าไงครับนายช่าง อ่าเพราะ ปกตินายช่างนี่จะใช้แต่เสียงในฟิล์ม ชื่อน่ารักมากครับนายช่างจิ๋ม ทำเป็น <laughs> ทำ พญานาคนะครับ ทางขึ้นเป็นทางขึ้นไปที่ชั้นสามนะครับ นี่ ทางที่จะขึ้นไปชั้นสามของมหาเจดีย์ ครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดบุรีรัมย์ มาก่อนที่จะเข้าเขตของชายแดนนะครับอำเภอบ้านกรวดนะครับ ก็ขอเรียนเชิญแวะมาเยี่ยมชม นะครับมหาเจดีย์บูรพาจารย์ ของวัดบ้านกรวดนะครับ นะครับมากราบ หลวงปู่ผาดนะครับหรือพระครูวิบูลย์ปัญญาวัฒน์นะครับ ก็ขอเรียนเชิญ ผ่านไปผ่านมา ครับสำหรับทริปนี้ ผมพามาเยี่ยมชม เท่านี้ก่อนเดี๋ยววันที่สิบห้าสิงหานี้นะครับผมจะพาทุกท่านที่ติดตามในช่อง YouTube มาดูการติดตั้ง ธรรมจักรนะครับของวัดบ้านกรวดนะครับหนึ่งเดียวในโลกที่จะติดตั้งวันที่สิบห้าสิงหาในนี้นะครับ ครับนี่เป็นส่วนด้านล่างของมหาเจดีย์นะครับ นี่ ช่าง นี่ช่างของ ของบ้านบ้านลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่โดยตรงเลยนะครับเนี่ย พี่ปามเมยเอ่อ อ่า นี่นะครับ การทำแบบต่างๆนะครับ การรอแบบทำแบบที่ติดตั้ง มหาเจดีย์นะครับ นี่ครับ ทำตามแบบนะครับแบบที่ติดตั้ง โดยช่าง ชาวบ้านจริงๆนะครับของอำเภอบ้านกรวดนะครับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ นะครับ ครับนี่คือเป็นที่แกะออกมาแล้วเป็นชิ้นส่วนลายของพญานาคนะครับที่ทำบันไดทางขึ้น นะครับ นี่นะครับ แบบต่างๆ ช่างช่างมาทำกี่ปีแล้วครับเนี่ยช่างมาทำกี่ปีแล้ว
ห้าแปดห้าเก้าอ่ะ
โอ้ตั้งแต่ปีห้าแปดห้าเก้าอ๋อปีนี้ปีหกห้า ก็ตกประมาณเจ็ดแปดปีเนาะเจ็ดแปดปีครับนี่ ชิ้นส่วนที่ทำเนี่ยครับ ต้อง ใช้เวลาระยะยาวเหมือนกันนะครับนี่ เป็นชิ้นส่วนของพญานาคนะครับ ในช่างพี่พี่เป๊ะ พี่ปั๊มอันนี้เป็นเป็นส่วนไหนครับนี่ที่ที่ที่กำลังกำลังทำอยู่นี่ครับ ชิ้นส่วนเนี่ย เป็นส่วนบนเป็นอันนี้เขาเรียกเขาเรียกอะไรพี่ บัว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 อ๋อนี่ครับเป็นบัวของด้านบนนะครับเป็นการ แบบออกที่เป็นบัวด้านบน ของมหาเจดีย์ อีกสิบปีให้ลูกไปดูใน YouTube นะ เออลงให้แล้ว
ตอนนี้แม่ทำใช่ไหมแม่ทำ
ใช่ใช่ไหม นี่แหละบอกได้ลูกว่าเลยนี่
แม่
ฝีมือแม่ <laughs> นี่เป็นส่วนของชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งนี้ก็จะมี การ แบ่งล็อกเพื่อที่จะเป็นจัดเป็น ส่วนของการ เป็นวัดอะไรเขาเรียกอะไรเป็น ส่วนของ เรื่อง
ไหนที่ที่ก่อเป็นห้องเป็นห้อง
ครับครับที่เป็นห้องเป็นห้องนี้จะแยกเป็นส่วนอะไรบ้างครับในช่าง
อ๋อเป็นเป็นอุปกรณ์ครับ
อ๋อท่านในช่างเดี๋ยวก็จะมีเป็นเอ่อ เรียนรู้อะไรต่างๆในในในมหาเจดีย์บุรพาจารย์นี่ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อ วัฒนธรรม ท้องถิ่นต่างๆนะครับนี่เป็นแบบล้วนๆนะครับนี่ แบบที่จะติดตั้งอันนี้ในช่างนี่เอาไว้ติดตั้งข้างบนหรือว่าด้านล่างครับนี่ อ๋อนี่เป็นเป็น เป็นของด้านบนนะครับนี่ ครับ ก็ คาดว่าอีกห้าร้อยปี <laughs> ก็คงจะเป็น หนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะครับ <laughs> หนึ่งเดียวในโลก อำเภอบ้านกรวดห่างจากเขาพนมรุ้งก็ประมาณสัก สักยี่สิบกว่ากิโลนะครับ ที่เขาพนมรุ้ง อันนี้เป็นด้านของ อ๋อเป็นเป็นเป็นติดเป็นติดกับไอ้ซุ้มประตูทางเข้าใช่ไหมครับนี่ อ๋อครับครับนี่นี่นี่เป็นส่วนหนึ่งของ เอ่อการติดตั้ง ประตูทางเข้าต่างๆนะครับนี่ ประตูทางเข้าต่างๆ เอ่อประตูมีอยู่สี่ประตูนะครับ มีทางทิศตะวันออกทิศตะวันตก ทางทิศเหนือและก็ทางทิศใต้นะครับ ทางทิศใต้นี่จะเป็นการขึ้นไปของ เอ่อด้านบนชั้นสาม นะครับ ส่วน ด้านล่างนี้จะเป็น เอ่อตอนนี้ก็ กำลัง ก่อสร้างเพื่อที่จะ เอ่อส่วนมากจะเป็นแบบที่จะติดตั้งนะครับจะเป็นแบบที่จะติดตั้ง เป็นแบบที่จะติดตั้งนะครับนี่ นายช่างพามาดูที่จะอันนี้อันนี้เป็นติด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  ชิ้นส่วนด้านบนเลยใช่ไหมครับนี่ ครับด้านบนทั้งหมดเลยนายช่างบอกว่านี่ คือด้านบนทั้งหมดเลยที่จะอันนี้เป็นเป็นเป็น แกะตามแบบของโดยตรงแล้วก็จะ ติดตั้งทางด้านบนนะครับของของชั้นชั้นสามชั้นสี่เนาะ ใช่ครับนายช่างอันนี้อันนี้ขนาดด้านล่างเป็นประตูทางเข้าทางด้านทิศเหนือเนาะครับนี่ ก็เป็นส่วนของด้านล่างของชั้นหนึ่ง ครับนี่ครับเป็น ประตูทางด้านทิศเหนือ ทางเข้าขึ้นมหาเจดีย์บูรพาจารย์นะครับ โอ้อลังการมากครับยิ่งใหญ่มาก แบบต่างๆส่วนที่ ได้ลงสีไปแล้วนี่ท่าน ผมก็ ยังไม่ได้เรียนรู้มากเท่าไหร่นะครับที่เรื่องของ เอ่อรูปภาพชื่อของ เอ่อทุกทุก ท่านที่ เห็นในมหาเจดีย์บูรพาจารย์นี่ครับเดี๋ยวยังไงผมจะ ศึกษาแล้วก็มาบอกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับส่วนที่ ลงสีไปแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พามาดูเยี่ยมชมการก่อสร้างมหาเจดีย์บูรพาจารย์นะครับ ชิ้นส่วนต่างๆที่ท่านเห็น ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับผมจะพา ทุกท่านรู้ ของวัฒนธรรมนะครับแล้วก็เส้นทางอารยธรรมของอำเภอบ้านกรวดนะครับ ให้ท่านได้เห็น นี่ก่อนจะจากลาผมพาท่านมาดู ลายที่จะติดด้านบนนะครับที่ ช่างได้ทำ แกะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นชิ้นส่วนที่จะ ติดตั้ง ด้านบนของมหาเจดีย์นะครับ นี่ครับนายช่างก็กำลังทำ ตามแบบของ หัวเสาที่ติดด้านบนทุกมุมนะครับนี่ ก็คือ ตัวนี้ครับนี่นี่นี่หัวเสาด้านบนเนี่ยครับ ครับก็อย่าลืมนะครับ นี่คือวัดบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาแวะ แล้วก็เยี่ยมชมได้เลยครับ นะครับ ที่มหาเจดีย์บูรพาจารย์